สวัสดีครับ ผมนายทวีทรัพย์ ทรัพย์เกรียงไกร
วันนี้เราขอพามาทำความรู้จักกับน้องเฟรม นายทวีทรัพย์ ทรัพย์เกรียงไกร อายุ สิบหก ปี นักเรียนชั้น ม สี่ โรงเรียนศรัทธาสมุทร จังหวัดสมุทรสงคราม เด็กเก่งมากความสามารถด้านนาฏศิลป์ไทย บอกเลยว่าน้องฝีมือไม่ธรรมดา
ในการรำนาฏศิลป์ไทยโขนพระนะครับ ก็คือการได้แสดงนาฏศิลป์ไทยเป็นการได้นำเสนอความเป็นตัวเองมากเลยครับสำหรับผลงานเด่นๆของผมนะครับ ก็คือถ้วยพระราชทานจากกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในรายการชิงถ้วยพระราชทานรำวงตามบทร้อง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
ปังฮอทมองเห็นถึงศักยภาพและความตั้งใจ จึงอยากร่วมสนับสนุน พร้อมนำเสนอความสามารถอันโดดเด่นของน้อง ให้ทุกคนได้ชื่นชมกันค่ะ
นาฏศิลป์ไทยมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว และมีความสง่างามเฉพาะตัวมากเลยครับ อยากจะฝากถึงรุ่นหลังๆนะครับ ว่าอยากให้สืบสานสิ่งนี้ต่อไป วันนี้ก็ต้องขอบคุณปังฮอทมากๆเลยนะครับ ที่เล็งเห็นถึงความสามารถทางด้านนาฏศิลป์ไทยของผม
ปังฮอทขอเป็นอีกหนึ่งแรงสนับสนุน ให้ก้าวเดินตามความฝัน และพร้อมอยู่เคียงข้างในทุกความสำเร็จของน้องเสมอค่ะ